จริงๆ แต่ละวิธีมันมีข้อดีข้อเสียไม่เหมือนกันนะครับ อย่างการทำ benchmarking แบบเดี่ยวเนี่ยท่านสามารถลงลึกได้เลย ท่านไปพูดคุยกับคู่เทียบของท่านใช่ไหมครับ บอกว่าอยากจะทำ benchmarking กันเรื่องนี้ คุยกันเจาะลึกไปเลยนะครับในเรื่องเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะครับ แล้วก็การกำหนดข้อมูลที่จะเอามาเปรียบเทียบกันก็สามารถกำหนดได้เอง เพราะท่านมีแค่ สอง บริษัทถูกไหมครับนะฮะแล้วก็ท่านก็จะได้ฝึก skill ในเรื่องของการทำ benchmarking ไปในตัวด้วยนะครับ แต่การทำ benchmarking แบบกลุ่มเนี่ยก็เป็น shortcut ครับ มีตัวกลางช่วยท่าน อย่างในที่นี้ก็ Best Center ช่วยท่านนะครับ เป็นตัวกลางในการ facilitate กลุ่มให้ท่านนะครับ แต่ว่าการ sharing หรือว่าการทำ benchmarking อาจจะไม่ลงไม่ได้ลึกมากในระดับที่ท่านต้องการจริง ๆ เพราะว่าเรามีหลายบริษัทใช่ไหมฮะความต้องการของแต่ละบริษัทไม่เหมือนกันครับนะฮะต้องแลกเปลี่ยนกันนะครับ ท่านอยากรู้เรื่องนี้ คนอื่นเขาอยากรู้เรื่องนี้นะครับท่านอาจจะต้องแชร์ในสิ่งที่ท่านไม่อยากรู้ หรือว่าเขาก็อาจต้องแชร์ในสิ่งที่เขาไม่อยากจะให้ ก็เป็นการตกลงร่วมกันนะครับ ว่าเราจะพูดคุยกัน เราจะแลกเปลี่ยนกันใน scope ไหนบ้างนะครับนะครับ แต่ว่าการทำ benchmarking แบบกลุ่มจะช่วยสร้าง network ให้ท่านครับนะท่านอาจจะเห็นบริษัทที่มีแววนะครับ แล้วก็ท่านอาจจะจับมือกันไปทำ benchmarking แบบ one on one ต่อไปนะฮะก็ตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีครับสำหรับคนที่เริ่มทำ benchmarking ใหม่ๆนะครับ ในขณะที่ท่านยังไม่รู้จักใครเลยนะครับ benchmarking ถ้าเราแบ่งตามคนที่เราไปทำ benchmarking ด้วยนะครับ ก็จะแบ่งได้ สอง รูปแบบนะครับ รูปแบบที่ หนึ่ง ก็คือ internal benchmarking นะครับ ท่านไปทำ benchmarking กับภายในองค์กรของท่านนะครับทำได้ยังไงอะระหว่างหน่วยงานทำได้ไหมครับ หน่วยงานจัดซื้อ หน่วยงานบัญชีแผนก เอช อาร์ ของท่านเองนะครับ หรือว่าระหว่างโรงงาน ระหว่างสาขาของท่าน อย่างแบงค์เนี่ยฮะ ท่านอยู่ในสาขาธนาคาร ท่านทำ benchmarking กันได้นะครับ ระหว่างสาขานะครับโรงพยาบาลก็อาจจะได้นะครับ ระหว่างหน่วยงานอย่างเช่น ท่านทำ benchmarking เรื่องอะไรได้บ้างฮะทำเรื่องห้าสอได้ไหมครับทำเรื่อง เค เอ็ม ได้ไหมครับฮะก็มีหลากหลายเรื่องนะครับที่ท่านสามารถที่จะเลือกได้นะแต่ว่ามันก็มีข้อดีข้อเสียไม่เหมือนกันนะครับ ก็แต่ละวิธีก็จะมีจุดเด่น เดี๋ยวผมเล่าให้ท่านฟังนะครับ external benchmarking ก็มีนะครับ ไปทำกับองค์กรข้างนอกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกับคู่แข่งธุรกิจเดียวกัน หรือทำแบบข้ามห้วยต่างธุรกิจกัน สถาบันทำสองอันนี้ครับ ในช่วง สาม ปีที่ผ่านมา อันนี้ผมว่ายากสำหรับบ้านเราอาจจะยังยากอยู่นะแต่ว่าไม่แน่อีกสัก ห้า ปี สิบ ปีอาจจะทำได้นะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยอาจจะต้องอาศัยปัจจัยหลาย ๆ อย่างนะครับที่เปลี่ยน mindset ของของบริษัทนะฮะในในประเทศไทยว่าจริง ๆ แล้วเราเป็นน่าจะเป็น partner กันมากจะมากกว่าจะเป็นคู่แข่งกันด้วยซ้ำไปนะฮะอันนี้เป็นเป็นจุดแข็งจุดอ่อนนะครับของการทำ benchmarking แต่ละประเภทนะครับทำ internal benchmarking องค์กรเดียวกันก็ให้ข้อมูลได้ง่ายนะครับแลกเปลี่ยนข้อมูลได้ง่าย การเปรียบเทียบข้อมูลก็ทำกันได้ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับนะฮะตัวชี้วัดไม่ต่างกัน แต่ว่าบริบทมันใกล้กันนะฮะเพราะฉะนั้น innovation ก็อาจจะเกิดได้น้อยน้อยไปสักนิดหนึ่งนะฮะถ้าทำ competitive ก็คือทำข้ามธุรกิจกับกับคู่แข่งเนี่ยฮะท่านว่าจะได้ไหมครับเนี่ยความร่วมมือในการให้ข้อมูลเนี่ยแต่ละคนก็จะห่วงของตัวเองนะไม่ค่อยอยากจะเปิดเผย อยากจะได้ของคนอื่นนะฮะแต่ไม่อยากจะให้ของตัวเองนะฮะความสัมพันธ์ของข้อมูลนี่ก็คือเปรียบเทียบกันได้แน่นอน ถ้าท่านวัดในในตัวชี้วัดเดียวกันเพราะท่านทำธุรกิจประเภทเดียวกันนะฮะก็เปรียบเทียบข้อมูลกันได้ ถามว่าจะปรับปรุงแบบก้าวกระโดดเนี่ยชัดไหมก็ไม่ชัดนะเพราะบริบทมันก็ใกล้กันเหมือนกันนะฮะธุรกิจเดียวกันนะครับ Industry Benchmarking ก็อย่างที่ทางสถาบันทำนะฮะธุรกิจกลุ่มเดียวกันนะถ้าไม่ได้เป็นคู่แข่งโดยตรงนะฮะแต่ท่านอยู่ในธุรกิจเดียวกันนะครับ อย่างเช่นอาหารธุรกิจอาหารอาหารแปรรูปอาหารกระป๋องเครื่องดื่มอะไรพวกนี้ฮะทำ benchmarking ด้วยกันได้นะครับ อันนี้สุดยอดครับ generic benchmarking ท่านเห็นกรณีศึกษาที่ที่ยกมาส่วนใหญ่เป็น generic benchmarking ก็คือทำ benchmarking ข้ามอุตสาหกรรมนะครับ ก็ข้อมูลอาจจะเปรียบเทียบกันได้ยากนิดนึงนะครับนะครับ แต่ว่า innovation สูงนะครับนะได้ครั้งหนึ่งเป็น big change เลยแล้วกันนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่าง benchmarking แบบข้ามห้วยนะครับ ที่มีการทำมาแล้วนะครับ เป็นตัวอย่างจริงครับสายการบินนะครับทำเรื่องของการบำรุงรักษาเครื่องจักรนะครับโทษครับการบำรุงรักษาเครื่องยนต์ในช่วงที่รอรอที่จะบินขึ้นนะฮะก็ไปทำกับ Formula One เหมือนกันนะครับ นี่เป็น case study เยอะเหมือนกันนะ Formula One Motorola นะครับทำในเรื่องของการรับออเดอร์ขนส่งสินค้านะครับกับ Domino Pizza แล้วก็ Federal Express นะครับเห็นไหมครับเขาจะมีการกำหนดหัวข้อครับ benchmarking จะเป็นเรื่องที่เราต้องหยิบเรื่องใดเรื่องหนึ่งขึ้นมานะครับธนาคารนะครับทำเรื่องของการจัดคิวลูกค้านะครับ ไปทำกับสายการบิน แล้วก็นิสสันนะครับให้บริการลูกค้าแล้วก็กระบวนการฝึกอบรมนะครับกับแมคโดนัลล์นะครับขึ้นชื่อเลยใช่ไหมฮะแมคโดนัลล์นะฮะการพัฒนาบุคลากรนะครับอ่าอันนี้เข้ามาสู่โปรแกรมของเรานะครับ ก็เขาคิดว่าในช่วงช่วงที่ผมบรรยายไปในช่วงต้นนี้ก็คงจะทำให้ท่านได้เข้าใจนะครับ มากขึ้นนะครับ อย่างน้อยๆก็ท่านมีความเข้าใจมากขึ้น แล้วก็มีแนวทางที่ถูกต้องนะครับ เกี่ยวกับ concept แล้วก็แนวทางของ benchmarking นะครับ ทีนี้อันนี้คือสิ่งที่เรา จริงๆแล้วเราเรียนเชิญท่านมาเพื่ออยากจะแนะนำโครงการนี้นะครับ ที่เราทำในปีนี้ Benchmarking in Practice นะครับ โครงการนี้มีจุดเด่นอยู่ สอง เรื่องครับ เรื่องที่ หนึ่ง คือ ท่านจะได้เรียนรู้และเข้าใจนะครับ กระบวนการ benchmarking นะครับ เป็นลักษณะของ generic benchmarking ข้ามอุตสาหกรรมนะครับ โดยการลงมือปฏิบัติจริงนะครับ ท่านจะได้ทำจริง ๆ ในทุกขั้นตอนนะครับ เพราะฉะนั้นท่านหลังจากที่ท่านเข้าโปรแกรมนี้แล้วท่านจะทำ benchmarking ได้ด้วยตนเองนะครับ ไปทำในองค์กรของท่านได้เลยนะครับ แล้วก็นอกจากท่านเข้าใจกระบวนการ benchmarking แล้ว ท่านจะได้เรียนรู้และแลกเปลี่ยนวิธีปฏิบัติระหว่างองค์กรด้วยนะครับ ในหัวข้อที่ท่านเข้าร่วมนะครับ ทั้งผมผมอยากจะพูดว่าท่านจะได้เรียนรู้จากองค์กรที่เป็น internal partner และ external partner เพราะว่าเราจะมีการเชิญบริษัทที่อยู่นอกกลุ่มเนี่ยมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับท่านด้วยนะครับ จะพาท่านไป site visit นะครับ หัวข้อก็มี สอง หัวข้อนะครับ Employee Engagement Excellence นะครับก็ครอบคลุมในเรื่องของการสร้างความผูกพันกับองค์กรนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของ เอช อาร์ นะฮะแล้วก็ในเรื่องของ Customer Service Excellence เป็นหัวข้อเดิมที่เรา repeat ซ้ำปีนี้นะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่ท่านจะได้รับนะครับจากการเข้าร่วมโครงการท่านแน่นอนครับ ท่านได้เรียนรู้กระบวนการ benchmarking อย่างเจาะลึกนะครับ ได้ทำทุกขั้นตอนนะครับ องค์กรจะได้รับ benchmarking report นะครับ ซึ่งเป็นรายงานที่ช่วยให้ท่านสามารถวิเคราะห์ตัวท่านเองนะครับ เปรียบเทียบกับองค์กรอื่น ๆ ที่เข้าร่วมโครงการด้วยนะครับ ก็ท่านจะเห็นว่าตรงไหนที่เป็นจุดแข็งเป็น strength ขององค์กรท่านที่ท่านทำได้ดีแล้ว ในเรื่องแต่ละเรื่องนะครับ รวมถึงท่านจะได้เห็น gap นะครับ ในจุดที่ท่านควรจะต้องให้ความสำคัญนะครับ ท่านจะมีโอกาสได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับ แล้วก็มีโอกาสได้เรียนรู้ได้ข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะจากกูรูนะฮะคุณบรูซนะฮะมิสเตอร์บรูซเซอร์สนะครับที่เป็นที่ปรึกษาของโครงการนี้ แล้วก็จะมีการพาท่านไป site visit นะครับ site visit นี้จะเกิดขึ้นทั้งในกลุ่มและนอกกลุ่มนะครับ ในกลุ่มก็คือกลุ่มที่เข้ามาร่วมโครงการกับเรานะครับ แล้วก็ท่านจะได้รับสิทธิ์ในการเป็นสมาชิกของ Best Center นะครับสามปีนะฮะสิทธิประโยชน์ตรงนี้ก็คือท่านสามารถที่จะเข้าร่วมงานสัมมนาที่จัดโดย Best Center ได้นะครับ อย่างที่เรียนไปตอนต้นเรามีการจัดสัมมนาเป็นประจำทุกปีนะครับ โดยผู้เชี่ยวชาญต่างประเทศนะครับ ก็ท่านจะได้รับสิทธิ์นะครับในการเข้าร่วมนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ แล้วก็ ส่วนลดในการเข้าร่วมกิจกรรม ที่มีค่าใช้จ่ายของ ของ Best Center ด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับ อันนี้ผม อยากให้ท่านมองตรงนี้เป็นสำคัญด้วยนะครับ ท่านจะได้ network นะครับ นะครับ เพราะว่าการที่เข้าท่านเข้ามาเจอกันท่านมีโอกาสที่จะ มีความร่วมมือนะครับ ทั้งในเรื่องของการปรับปรุงกระบวนการรวมถึงถ้าผู้บริหารระดับสูงท่านเข้ามานะฮะก็จะมีโอกาสในเรื่องของการ ร่วมมือความร่วมมือทางธุรกิจในอนาคตด้วยนะครับ ก็ อันนี้เป็นประวัติครับของ ที่ปรึกษาต่างประเทศของเรานะครับ คุณบรูซนะครับ อย่างที่ผมเรียนก็เป็น Director ของ Benchmarking Partnership นะครับ ประเทศออสเตรเลีย ซึ่งท่านเป็นที่ปรึกษาให้เราในรอบที่แล้วนะครับ ปีที่แล้วนะครับ ที่ทำเรื่อง Customer Service ปีนี้ ท่านก็ยังเข้ามาช่วยเรานะครับ ตอนนี้ท่านเป็น Director ในเรื่องของ Business Development นะครับของ Global Benchmarking Network นะครับ ซึ่งตอนนี้ จี บี เอ็น ตรงนี้เนี่ยมี Member อยู่ในกว่า ยี่สิบ ประเทศทั่วโลกนะครับ แล้วก็มีประสบการณ์ในการทำ benchmarking ให้กับองค์กร นับพันแห่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใน ประเทศต่างๆนะครับ อินเดีย แคนาดา นะครับ สิงคโปร์ มาเลเซีย ประเทศไทย ออสเตรเลีย เพราะฉะนั้น คุณบรูซเนี่ยจะมีประสบการณ์ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ได้เห็น practice ดีๆเยอะ นอกจากท่านจะได้เรียนรู้จากองค์กรอื่น ที่เข้าร่วมโครงการแล้ว ท่านก็จะมีการถ่ายทอด แล้วก็เล่าให้ท่านฟังด้วยนะครับว่า practice ของคนอื่นก็เป็นยังไงนะครับ แล้วก็ ความเชี่ยวชาญมีประสบการณ์ที่หลากหลายในอุตสาหกรรมนะครับไม่ไม่ว่าจะเป็นผลิตนะครับสื่อสารนะครับ public sector นะครับสำหรับองค์กรที่ไม่แสวงหากำไร เพราะฉะนั้นไม่ว่าท่านจะอยู่ในอุตสาหกรรม หรือว่าธุรกิจประเภทไหน ท่านสามารถเข้ามาร่วมโครงการกับเราได้นะครับ แล้วก็มี Database นะครับ ถ้าท่าน อยากจะดูซิว่าองค์กรอื่นในต่างประเทศเขาเป็นยังไง ก็มี Database ให้ท่านสามารถเปรียบเทียบได้ด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นทีมงานหลักนะครับของโครงการนี้นะครับ คนนี้เป็น กูรู ของประเทศไทยนะครับ เป็นคนแรกที่นำ benchmarking เข้ามาในเมืองไทยนะครับ พร้อมๆกับ ใคร ใคร อยู่ในแวดวง ที คิว เอ ไหมครับ ดรบุญดี เป็นคนที่ เอา benchmarking เข้ามาพร้อมๆกับ ที คิว เอ นะครับนะครับ ก็ท่านมีความรู้มีความเชี่ยวชาญนะครับในการทำ benchmarking อย่างมากนะครับ แล้วก็บริษัท ที่ผมเล่าให้ฟังบริษัทแกลงนะครับ ก็ทำ benchmarking กับท่านนี่แหละนะฮะในเมื่อ สิบ ปีก่อน แล้วก็ มีอาจารย์ดุดดาวนะครับ อาจารย์ดุดดาวจะเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของในเรื่องของ เอช อาร์ นะครับ การบริหารทรัพยากรบุคคลนะครับ ซึ่งก็จะมาช่วยท่านนะครับ ในถ้าท่านเข้ามาเข้าโครงการในเรื่องของ employee engagement นะครับ ก็จะมี technical expert นะครับ ช่วยท่านได้นะครับ แล้วก็อาจารย์ณัฐพัฒน์อาจารย์ณัฐพัฒน์ก็จะเชี่ยวชาญในเรื่องของการบริหารลูกค้านะครับ ก็จะมาดูแลในเรื่องของ customer service excellence นะครับในหัวข้อนั้นนะครับ แล้วก็ทางผมเองเป็นนักวิจัยก็จะดูแลในเรื่องของการประมวลผลข้อมูลนะครับ ในเรื่องของการวิเคราะห์ผลนะครับ ก็ จะเห็นได้ว่าทีมงานเราก็จะมีความ มีความพร้อมนะฮะในการที่จะให้บริการกับท่านนะครับ แล้วเราจะทำอะไรกันบ้างครับในในในโปรแกรมของเรานะครับ ก็เราจะทำในทุกขั้นตอนนะครับ เพื่อให้ท่านได้เข้าใจในกระบวนการ benchmarking นะครับ โดยที่เราแบ่งออกเป็น ห้า ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนที่ หนึ่ง ก็คือ ให้ท่านเข้าใจนะครับในขั้นตอนและวิธีการของการทำ benchmarking ในภาพรวม อันนี้คือ overview ทั้งหมดนะครับ ว่าเราจะทำหนึ่ง สอง สาม สี่ อะไรบ้างนะครับ แล้วองค์กรจะมีบทบาทยังไงนะครับในการเข้าร่วม นะครับ รวมถึงแต่ละคนมีความต้องการที่ไม่เหมือนกันนะครับ เวลาเรามารวมกันแล้วเราต้อง compromise นะครับ มาคุยกันซิว่าแต่ละท่านอยากจะ เรียนรู้เรื่องอะไรกันนะครับนะครับ ก็ตรงไหนที่เป็นประเด็นปัญหาร่วมหรือประเด็นที่เป็นความสนใจร่วมกันนะครับ ก็มาคุยกันนะครับ ว่าเราจะมีการเพิ่ม scope นะครับ เข้าไปครอบคลุมใน area ตรงนั้นได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็เราจะมีการพัฒนาแบบประเมินประสิทธิภาพที่เราบอกว่าเราใช้ตัวเนี้ยนะฮะเป็นเครื่องมือในการทำ benchmarking นะครับ ตรงนี้เป็น standard tools นะครับในการประเมิน นะฮะก็จะมีการ customize ให้เข้ากับกลุ่มของท่านด้วยนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของ benchmarking assessment tools นะครับที่เราบอกนะครับที่เราใช้ในหัวข้อเมื่อปีที่แล้วนะครับในเรื่องของ การให้บริการที่เป็นเลิศกับลูกค้านะครับ ก็เราก็จะมี ประเด็นคำถามที่เกี่ยวข้องกับ customer service excellence นะครับ แล้วก็ไปเก็บข้อมูลนะครับจากบุคลากรในองค์กรของท่านนะครับ ขั้นตอนที่ สอง ก็คือเก็บรวบรวมข้อมูลครับ อันนี้องค์กรจะเป็นคนดำเนินการนะครับ ท่านก็ไปเก็บข้อมูลจากบุคลากรในองค์กรที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับกระบวนการเป้าหมาย เช่น ท่านทำเรื่อง customer service excellence ท่านก็ไปเก็บข้อมูลจากพนักงานครับ ที่สัมผัสกับลูกค้าโดยตรงนะครับ ไม่มีใครตอบ ว่าองค์กรของท่านดีหรือไม่ดีได้เท่ากับคนที่สัมผัสกับลูกค้าถูกไหมครับ นะฮะ เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้กระบวนการเก็บรวบรวมข้อมูลที่เป็นมาตรฐานนะครับ ทุกคนทำเหมือนกัน ด้วยวิธีการเดียวกันด้วยเครื่องมือเดียวกันนะครับ แล้วเราเอามา วิเคราะห์ผลนะครับ ขั้นตอนที่ สาม identify strength และก็ opportunity ของแต่ละองค์กรนะครับ ก็จะอันนี้เป็นขั้นตอนที่ดำเนินการโดย Best Center แล้วก็ Benchmarking Partnership นะครับ เราจะทำแล้วก็สร้าง Benchmarking Report นะครับ ซึ่งจะเป็นการเปรียบเทียบประสิทธิภาพขององค์กรนะครับ แต่ละองค์กรเปรียบเทียบกับคนอื่นนะฮะ อันนี้คือตัวอย่างของการวิเคราะห์นะครับ จะเห็นว่าปีที่แล้วเนี่ยเรามีทั้งหมด สิบ บริษัท มาจอยกันนะครับ กราฟแต่ละเส้นก็คือ หนึ่ง องค์กรนะครับ แล้วก็ ในแนวแกนนอนก็คือประเด็น ที่เรา assess ในแต่ละเรื่องนะครับ เราก็จะเห็นได้ว่าในแต่ละประเด็นเนี่ยองค์กรของท่านมีจุดแข็งตรงเรื่องอะไรบ้างนะครับนะอย่างองค์กรนี้ก็โดดเด่นในเรื่องนี้ฮะ เรื่องที่ประเด็นในหัวข้อที่ ห้าสิบสาม นะครับมันก็จะมีการ identify ว่าใครมีจุดแข็งในเรื่องอะไร ในขณะเดียวกันครับ identify gap ของท่านนะฮะ ท่านก็จะมีนะฮะว่าองค์กรของท่านมีจุดที่ควรจะต้องให้ความสำคัญในเรื่องอะไรบ้างนะครับ ก็ผ่านกระบวนการของเรานะครับ แล้วเราก็จะสร้างเป็น table of learning นะครับ ในการทำให้ท่านสามารถที่จะแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้ ถ้าท่านเห็นนะครับ ข้างบนนี่คือประเด็นแต่ละประเด็นนะครับ ในแต่ละเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ customer service หกสิบเจ็ด เรามีประเด็น หกสิบเจ็ด ประเด็นย่อยนะครับ แนวแนวตั้งนี่คือ หนึ่ง องค์กร เพราะฉะนั้นอย่างองค์กรที่หกเนี่ยท่านเห็นไหมฮะเขาจะมีสีเขียวค่อนข้างเยอะ แสดงว่าในภาพรวมแล้วเนี่ยองค์กรนี้น่าจะโดดเด่นในเรื่องของ customer service แต่ว่าเขาไม่จำเป็นจะต้องแชร์ในทุกเรื่องถูกไหมครับเราเลือกคู่เทียบได้ อย่างองค์กรที่ห้าเนี่ยครับเขาอ่อนในเรื่องประเด็นที่เก้าใช่ไหมฮะก็อาจจะแชร์กัน องค์กรที่หกแชร์ให้องค์กรที่ห้าได้นะครับ ในขณะเดียวกันในหัวข้อที่ สิบสอง องค์กรที่หกก็จะแชร์ให้องค์กรที่เก้าได้ที่มี gap ตรงนี้ ในขณะเดียวกันอย่างที่ผมบอกครับ ทุกคนไม่ได้เก่งไปในทุกเรื่องเห็นไหมฮะ องค์กรที่หกก็ยังมี gap ถูกไหมครับ ส่วนใหญ่ดีมี gap เหมือนกันครับ ก็เป็นประเด็นที่เขาอาจจะยังทำได้ไม่ดี เขาก็สามารถที่จะไปเรียนรู้จากคนอื่นได้มันถึงบอกว่าทำไม Xerox ยังคงทำ benchmarking ได้ไม่มีที่สิ้นสุดครับ เพราะว่าทุกคนไม่ได้ดีไปทุกเรื่องนะฮะ ก็เรียนรู้จากกันได้อย่างนี้นะครับ แล้วถ้าเป็นแบบนี้ล่ะฮะทำไงดีฮะ ไม่มีใครเก่งเลยในเรื่องนี้นะฮะ มีทั้งเหลืองนี่ก็ยังไม่ยังไม่ดีฮะ ก็กึ่งกึ่งกลางๆอยู่ แดงนี่ก็คือไม่ดี ไม่มีใครแชร์ได้เลย นี่ฮะ นี่คือหน้าที่ของเรานะฮะ เพราะฉะนั้นท่านมั่นใจได้เลยว่า อันไหนที่เป็น common problem อย่างเงี้ยฮะ เราต้องหา external partner มาช่วยท่านนะครับ เพราะว่าทุกองค์กรเป็นปัญหาที่องค์กรส่วนใหญ่เจอในกลุ่มของเรานะครับ เราจะช่วยท่านในการปิด gap หา practice มาปิด gap ให้ท่านนะครับ อันนี้ของจริงนะฮะที่เราทำปีที่แล้ว ก็จะมีการ identify ว่าจะมีการแชร์กันในเรื่องไหนบ้างนะครับ ผ่านกระบวนการของเรา องค์กรที่ หก ก็จะแชร์ในเรื่องหัวข้อที่ สิบเก้า นะครับ ถ้าในหัวข้อที่ไม่มีใครเก่งเลย แล้วก็หา external partner ให้นะครับนะอย่างปีที่แล้วเราพาไปเรียนรู้จาก เอ ไอ เอส นะครับที่สามารถที่จะมีความโดดเด่นนะครับจะมีความโดดเด่นในเรื่องของการจัดสรรบุคลากร จัดสรรพนักงานมาให้บริการลูกค้าในช่วงที่เป็นเขาเรียกว่าเป็น peak load ในบริการเวลาที่ลูกค้ามีความต้องการมากๆ มี call มาเยอะๆเนี่ยเขาบริการยังไงนะฮะก็พาไปเรียนรู้ รวมถึงอย่างที่บอกนะครับ international best practice จากที่ปรึกษาของเรานะครับ ท่านมีประสบการณ์เยอะมากๆนะครับ เพราะสามารถที่จะแชร์ไอเดียให้ท่านได้นะครับ หลังจากที่ท่านได้รับ benchmarking report แล้วเนี่ยก็จะเราจะมีการจัด workshop นะครับเป็น learning and sharing workshop ซึ่งจริงๆแล้ว step นี้ก็คือหัวใจของ benchmarking ถูกไหมครับ ฮะเราค้นหา best practice เพื่อเอา best practice ไปปรับใช้นะครับ ก็จะมีการสอนให้ท่านใช้รายงาน benchmarking แล้วก็วิธีการวิเคราะห์ผลได้อย่างถูกต้อง แล้วก็มีการเรียนรู้ practice จากสมาชิกในกลุ่มนะครับ แล้วก็เยี่ยมชมองค์กรนะครับสองแห่งนะครับ internal หนึ่ง external หนึ่ง เป็นอย่างน้อย แต่ถ้าท่าน สนิทสนมกันอยากทำมากกว่านั้นก็อันนั้นเป็น option นะครับ ท่านสามารถทำได้นะครับ แล้วก็จะมีการช่วยท่านนะครับจัดทำร่างแผนปฏิบัติการสำหรับการปรับปรุง จะเอา best practice ไปใช้ในเรื่องอะไรนะครับ จะไปปรับใช้ยังไงบ้างในองค์กร อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของปีที่แล้วนะฮะ ก็ หลังจากที่ sharing กันแล้วเนี่ยก็เราก็มีการ capture นะครับในส่วนที่เป็น learning point ของแต่ละคนนะก็จะเห็นว่าปีที่แล้วจะมีหลากหลายธุรกิจนะครับ ไม่ว่าจะเป็น food and beverage นะครับ มีค้าปลีกนะครับ มีการ ธุรกิจอาหารนะครับ แปรรูปอาหาร ธุรกิจผลิตวัสดุก่อสร้างเห็นไหมครับ หลากหลายธุรกิจโรงพยาบาลนะครับ แต่ว่ามีประเด็นที่เขาสามารถเรียนรู้ร่วมกันได้นะครับ เช่นยกตัวอย่างนะครับ บริษัทนี้ทำผลิตอาหารแปรรูป เขาบอกว่า เวลาที่มีออเดอร์มาเนี่ย เขาจะมีช่วงระยะเวลาในการผลิตที่ค่อนข้างสั้นมากนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เขาจะผลิต สินสินค้าให้กับลูกค้าได้ทันเนี่ยเขาจำเป็นจะต้องมีการ forecast order ไว้ล่วงหน้าในระดับหนึ่ง พอมันมีออเดอร์มาปุ๊บเนี่ยเขาก็มีการ adjust เล็กน้อยนะครับ แล้วเขาก็สามารถที่จะใช้เวลา ส่งมอบสินค้าตามที่ลูกค้าต้องการได้นะครับ เพราะฉะนั้นโรงพยาบาลเขาบอกว่าเขาเรียนรู้จาก แปรรูปอาหารนะท่านว่าเขาเรียนรู้เอาไปใช้อะไรฮะ สต็อกยานี่อาจจะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่เพราะว่าเป็นของที่ไม่เน่าเสียถูกไหมฮะ ในโรงพยาบาลเนี่ยต้องมีการทำอาหารใช่ไหมครับ catering ใช่ไหมครับเนี่ย เขาบอกว่าเขาเขามีปัญหา ว่าเขาไม่สามารถคาดการณ์ได้ว่าเขาควรจะต้องสั่งวัตถุดิบ อะไรเท่าไหร่ เพื่อลด ของเสียนะฮะ คือคือทำให้เกิด waste น้อยที่สุดเพราะฉะนั้นเขาก็จะไปเรียนรู้จาก จาก ธุรกิจที่ทำในเรื่องนี้นะครับเอามาปรับใช้นะครับ ก็เอาไปใช้ในกระบวนการบริหาร ครัวของเขาครัวของโรงพยาบาลนะครับในขณะเดียวกันครับ ธุรกิจที่ทำในเรื่องของอาหารสำเร็จรูปนะฮะ ก็เรียนรู้จากโรงพยาบาลเช่นเดียวกันนะครับ โรงพยาบาลเขาจะมีกระบวนการกระบวนการหนึ่งนะครับ ในการที่จะ ลด ข้อร้องเรียนของลูกค้านะครับ โดยเขาเรียกว่าเป็น service recovery process ก็คือเวลาที่เขาเขาจะมีเวลาที่ลูกค้าไม่พอใจเนี่ย หรือว่าผู้ผู้มารับบริการไม่พอใจเวลากลับไปเขาจะอาจจะไปบอกต่อถูกไหมฮะ หรือเขียนข้อร้องเรียนนะครับ แต่ว่าโรงพยาบาลเนี่ยเขาไม่อยากให้เกิดขึ้นนะเขาก็เลยมีทีมงานในการที่จะต้องไปคอย detect ดูฮะ ว่า มีแนวโน้มที่ผู้มารับบริการจะเริ่มไม่พึงพอใจแล้วเขาจะมีทีมงานเข้าไป attack เลยฮะ บอกว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับ แล้วก็พนักงานเรามีปัญหาอะไรในการบริการของอที่ทำให้คุณรู้สึกไม่พอใจหรือเปล่านะโดยมีการสังเกตจากสีหน้าท่าทางการแสดงออกของของลูกค้านะครับ เพราะฉะนั้น ธุรกิจที่ที่ทำในเรื่องของอาหารสำเร็จรูปเขาก็บอกว่าเขาได้ไอเดียตรงนี้จะเอาไปปรับใช้ แต่ว่า ก็เขาบอกว่า เขาเป็นสองสองสองเด้งนะฮะเขาบอกว่าเขาไม่ได้เอาไปปรับใช้ในการ detect ความไม่พอใจของลูกค้านะครับ แต่เขาบอกว่าเขาจะเอาไปปรับใช้ในการที่จะรับรู้ความไม่พึงพอใจของพนักงานของเขา นะเพราะว่าเขาบอกว่าปัญหาของเขาคือ กว่าจะรู้ตัวพนักงานของเขาก็ยื่นใบลาออกแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นเขาจะเจอปัญหาตรงนี้เยอะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะเอาเอาเอาสิ่งที่เขาได้เรียนรู้ตรงนี้ไปใช้นะฮะ เพราะฉะนั้นท่านจะเห็นว่า ทุกธุรกิจเรียนรู้ระหว่างกันได้หมดนะครับ อันนี้คือเคสจริงนะครับ เป็นตัวอย่างจริงที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ อันนี้เป็นการติดตามผลนะครับ ซึ่งอันนี้อาจจะเป็น option นะครับ ถ้าองค์กรที่เข้าร่วมโครงการมีความสนใจ แล้วก็อยากที่จะมา sharing กันว่า หลังจากที่ท่านเอา practice ไปประยุกต์ใช้ แล้วเอาไป implement แล้วมันมีปัญหาติดขัดปัญหาอะไรนะครับ ก็สามารถที่จะจัด session ตรงนี้ได้นะครับ สถาบันแล้วก็ Best Center ก็สามารถที่จะ ให้ความช่วยเหลือในเรื่องของวิทยากรที่ปรึกษานะฮะแต่ว่าในส่วนของการประชุมค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นก็อาจจะต้อง ในกลุ่มนะฮะช่วยกันนะครับ อันนี้เป็น option นะครับ อันนี้เป็น สำหรับองค์กรที่สนใจนะครับ สามารถ ดูรายละเอียดตรงนี้ในในในเอกสารได้นะครับ ก็องค์กรทั่วไปก็มีค่าใช้จ่ายห้าหมื่นบาทต่อต่อหัวข้อนะครับ ท่านไม่ไม่จำเป็นต้องเลือกทั้งสองหัวข้อนะครับ หัวข้อใดหัวข้อหนึ่งนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเข้าร่วมได้สองท่าน โดยเรามีเงื่อนไขนะครับ ไม่ใช่ใครก็ได้เข้านะฮะ ต้องเป็นผู้บริหารระดับผู้บริหารเท่านั้นนะครับ ถ้าท่านท่านส่งพนักงานระดับปฏิบัติการมาเราไม่ให้เราไม่ให้เข้านะครับ นะฮะต้องเป็นผู้บริหารเท่านั้นที่ดูแลในแต่ละ area ในหัวข้อที่ท่านเลือกนะครับ นะครับ สำหรับสมาชิกสถาบันนะครับ ส่วนใหญ่ผมเข้าใจว่าจะเป็นสมาชิกสถาบันนะครับ ก็จะได้รับ rate พิเศษนะครับ ต้องบอกว่า จริงๆแล้ว ช่วง สาม ปี นี้ก็คือ ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหกเนี่ยเป็นช่วงของการจัดตั้ง Best Center เพราะฉะนั้น สถาบันยังมีการสนับสนุนค่าใช้จ่ายบางส่วนในการทำ benchmarking นี้นะครับ ปีนี้เราได้รับการสนับสนุนทั้งจากสถาบันเพิ่ม และก็องค์การการเพิ่มผลผลิตแห่งเอเชียเพราะฉะนั้นเราค่าใช้จ่ายในแต่ละหัวข้อจึงไม่สูงมากนัก จริงๆแล้วจะจะมีจะมีค่าใช้จ่ายที่สูงกว่านี้นะครับ ก็สิทธิประโยชน์ที่ท่านจะได้รับก็คือตามเอกสารผมผมได้แนะนำไปแล้วนะครับในในในตอนต้นนะครับ ก็จะมีในเรื่องของการได้รับคำปรึกษาแนะนำนะครับจากของจริงนะครับจากประเทศออสเตรเลียนะครับมิสเตอร์บรูซนะครับแล้วก็มีค่าเอกสารประกอบการสัมมนานะครับ มีการสัมมนาทั้งหมด หก ครั้งนะครับ แล้วก็มีค่าใช้จ่ายในการเยี่ยมชมองค์กร สอง แห่งนะครับ แล้วก็ค่าใช้จ่ายในการประมวลผลวิเคราะห์ผลข้อมูลนะครับ โดยที่ท่านจะเป็นส่วนค่าใช้จ่ายในการเก็บรวบรวมข้อมูลกับองค์กรของท่านก็ก็ดูแลกันเองนะครับ เพราะว่าท่านต้องไปเก็บข้อมูลจากคนในองค์กรของท่านนะครับ แล้วก็ท่านจะได้รับ benchmarking report นะครับในลักษณะที่เป็น overall benchmarking report นะครับ แต่ว่าองค์กรไหนสนใจนะครับ อยากจะได้ report ของตัวเองเลยนะครับ ที่เป็นวิเคราะห์เฉพาะองค์กรของตัวเองก็สามารถที่จะก็จะเลือกเลือกได้นะครับ ก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับ อันนี้มาเมื่อเช้านี้นะฮะไม่รู้ไปทำ benchmarking กับ ที วี Direct หรือเปล่านะฮะถ้าท่านสมัครเข้าร่วมโครงการนะครับในในวันนี้นะครับ ภายในวันนี้นะครับส่งใบสมัครนะฮะตัดสินใจได้ส่งใบสมัคร จะได้รับสิทธิพิเศษนะครับ เป็นสมาชิกประเภท อี เอ หนึ่ง ปีนะครับนะครับ ก็ได้ได้สมนาคุณไปด้วยนะครับ ก็ท่านสามารถกรอกใบสมัครด้านหลัง แล้วก็ยื่นให้กับเจ้าหน้าที่เราได้นะครับสำหรับสมาชิกไม่แน่ใจผมว่าส่วนใหญ่เป็นสมาชิกสถาบันอยู่แล้วใช่ไหมฮะฮะท่านก็เวลาต่อสมาชิกปีหน้าท่านก็ก็ก็ใช้สิทธิ์นี้ได้นะฮะก็อันนี้เป็นสิทธิประโยชน์นะครับของสมาชิกนะครับประเภท อี เอ แล้วก็มีฝากประชาสัมพันธ์อีกนิดนึงนะครับก่อนจบนะครับ ก็สถาบันจะจัดนะครับ Public Seminar นะครับในหัวข้อ Innovation and Benchmarking the Way Ahead นะครับก็ในวันศุกร์นะครับที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะครับที่โรงแรมแกรนด์สุขุมวิทนะครับก็โดยวิทยากรที่ปรึกษา ถ้าท่านยังไม่ได้ตัดสินใจจะเข้าร่วมโครงการกับเราก็ลองไปฟังคุณบรูซนะฮะคุณบรูซก็จะมาบรรยายนะครับในหัวข้อ Innovation and Benchmarking ก็จะทำให้ท่านได้เห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้นว่า แล้วมันอาจจะมีจริงๆ คุณบรูซมีกรณีศึกษาเยอะนะฮะเขาก็จะมาเล่าให้ฟังว่าแล้ว benchmarking มันนำไปสู่ innovation ได้ยังไงนะครับก็ก็ลองไปฟังกันดูนะครับก็สนใจก็ติดต่อนะครับที่ฝ่ายส่งเสริมการเพิ่มผลผลิตนะครับ สถาบันเพิ่มนะครับ ก็มีรายละเอียดนะครับในโบรชัวร์นะครับ โอเคครับ อันนี้สุดท้ายแล้วครับ ผมเลยเวลามา ห้า นาทีนะครับ ถึงแม้ว่าท่านจะตัดสินใจนะครับเข้าร่วมโครงการกับเราในปีนี้หรือเปล่าหรือไม่ก็ตามนะครับ ในฐานะของ Best Center นะครับสถาบันเพิ่มผลผลิตแห่งชาตินะครับ เราก็ถือว่าเราได้ทำหน้าที่นะครับในการที่เผยแพร่นะครับองค์ความรู้นะเกี่ยวกับ benchmarking ให้กับท่านนะครับ ซึ่ง ผมมี message สามข้อนะครับที่อยากจะฝากท่านไว้นะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ สำคัญมากเลยครับ ไม่ว่าท่านจะอยู่ในธุรกิจไหนนะครับ ท่านก็ทำ benchmarking ได้นะครับ อันที่สองนะครับ benchmarking ไม่ใช่การแลกเปลี่ยนข้อมูลนะครับ benchmarking เป็นเครื่องมือ ที่มีประสิทธิภาพมากนะครับ ในการที่ทำให้ท่าน มีโอกาสในการเรียนรู้นะครับ และก็สำคัญมากเลยครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณทำ benchmarking แล้วคุณมีความสุข นั่นแสดงว่าท่านกำลังเปรียบเทียบตัวเองกับองค์กรที่ไม่เหมาะฮะ นะฮะเพราะฉะนั้นเมื่อท่านทำ benchmarking แล้วท่านต้องมีความรู้สึกว่าท่านเป็นทุกข์ฮะ เพราะว่านั่นคือโอกาสในการปรับปรุง นะฮะเมื่อไหร่ก็ตามตามที่ท่านทำแล้วท่านมีความสุข ท่านก็จะไม่คิดว่าท่านจะต้องปรับปรุงอะไรถูกไหมครับ นะฮะ นั้นก็ในอนาคตนะครับก็ถ้าท่านคิดอยากจะทำ benchmarking ก็ถ้าท่านจำ key key message สามข้อนี้ได้ ผมคิดว่าท่านจะทำ benchmarking ได้อย่างถูกทางนะครับ แล้วก็อย่าลืมนึกถึงเรานะครับ นะฮะ Best Center นะครับ ขอบคุณครับ